ให้คุณใช้ชีวิต ใกล้ชิดเส้นขอบฟ้า
ที่ ModizSukhumvit ห้าสิบ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้นะครับเราสองคนอยู่กันที่สำนักงานขายของโครงการ ModizSukhumvit ห้าสิบ ครับ
ค่ะ โครงการ ModizSukhumvit ห้าสิบ นะคะ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมแบบ high-rise สูง ยี่สิบห้า ชั้น สาม อาคารค่ะ มีที่พักทั้งหมดรวมแล้วทั้งสิ้น หกร้อยสี่สิบหก ยูนิตค่ะ
ทำเลโครงการถืออยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับและที่ดินโครงการเนี่ยอยู่บนที่ดินแปลงสวยเลยเป็นแปลงหัวมุมด้วยแปลงหัวมุมถนนสุขุมวิท ห้าสิบ ตัดกับถนนเส้นทางรถไฟสายเก่านะครับผมโดยที่ดินแปลงนี้จะมีความพิเศษก็คืออยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยามากๆเลย
อือหื
เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นทำให้จากมุมสูงของอาคารนะครับจะเห็นโค้งน้ำเจ้าพระยาสวยๆเลยครับ
อ ค่ะ แถมด้วยนะคะ โครงการเนี่ยมีตัวอาคารสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยู่บนชั้นบนๆนะคะ เราก็จะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบสวยๆ
อืม
ฟินๆ ไปเลยทีเดียวค่ะ และด้วยเนื้อที่กว่า สาม ไร่ของโครงการนะคะ บวกกับตัวอาคารเนี่ยเป็นตัวอาคารที่สูง ก็จะทำให้เรามีพื้นที่เหลืออยู่เป็นสวนอยู่ด้านล่างมากกว่า หนึ่ง ไร่เลยค่ะ
สำหรับส่วนกลางนะครับก็จัดมาให้แน่นตาม Star AssetWise เลยนอกจากชั้น G จะมีสวนสวยๆแล้วเนี่ยที่ชั้น แปด ครับขึ้นมาชั้น แปด ทั้ง สาม ตึกจะถูกเชื่อมเข้าด้วยกันนะครับโดยมีส่วนกลางอยู่ที่ตึก B นะอยู่ตรงนี้นะโดยที่ตรงบริเวณชั้น แปด ของตึก B เนี่ยจะมีทั้ง Co-working Co-living Space นะครับให้ลูกบ้านมานั่งพักผ่อนมานั่งทำงานกันนะครับมี Kid Room Play Room สำหรับเด็กๆมาเล่นกันตรงนี้นะแล้วก็มี Theater Room ให้มาดูหนังกันได้ด้วยแถมมี Co-Dining Space อีกต่างหากให้ลูกบ้านเนี่ยอาจจะอยากมาทำกับข้าวร่วมกันก็มาทำที่นี่ได้นะครับโอ้โหนี่ขนาดชั้นแปดนะเนี่ยยังแน่นขนาดนี้เลย
เมื่อขึ้นมาที่ชั้น ยี่สิบห้า นะคะ ก็จะเป็นชั้นส่วนกลางแบบเต็มๆเลยทั้ง สาม ตึกค่ะ โครงการนะคะจะให้สระมา สองสระค่ะ โดยที่สระตึก B จะเป็นสระว่ายน้ำแบบจากุซี่ค่ะ และสระตึก A นะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำแบบ lap pool ค่ะ lap pool ค่ะ เป็นสระว่ายน้ำแบบออกกำลังนะคะ ขนาด ยี่สิบห้าจุดสองคูณสี่จุดเจ็ด เมตรค่ะ แล้วก็ว่ายน้ำออกกำลังกันอย่างจริงจังค่ะ และจุดนี้เนี่ยสามารถชมพระอาทิตย์ตกได้ด้วยนะคะ พร้อมกับวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบสวยๆ ฟินๆ ได้ด้วยค่ะ
และที่ยอดตึก C นะครับจะเห็นว่ามีฟิตเนสนะมีสปา มีออนเซ็นด้วยนะครับผมเราสามารถเล่นออกกำลังกายไปชมวิวโค้งน้ำสวยๆได้ที่นี่เลยนะครับและและและถ้าอยากฟินขั้นสุดนี่เราต้องมาที่ rooftop บริเวณ rooftop จะมีส่วนที่เป็นตรงนี้นะครับเราสามารถมานั่งชมวิวได้บริเวณนี้เนี่ยเรามีชื่อเรียกว่าเป็น Panoramic Observation Deck ครับคุณนายมานั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกนะพร้อมกับวิวโค้งน้ำสวยๆได้เลยครับ
พูดขนาดนี้แล้วคุณนายอยากชมห้องแล้วค่ะ อดใจรอไม่ไหวแล้ว ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราตามไปชมกันเลยนะคะ
มาพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ
เรามาดูห้องตัวอย่างแรกกันครับ ห้องนี้คือห้องแบบ one bedroom exclusive ขนาด ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ ที่นี่เนี่ยเข้ามาแล้วจะรู้สึกโปร่งโล่งเลย เพราะว่าให้ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยนะครับ สองจุดหก เมตรด้วยกันครับ
ค่ะ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ แต่คุณนายรู้สึกว่าเป็นการจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวจริงๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซน living โซนห้องนอนหรือว่าโซนห้องครัวนะคะ เป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ที่นี่นะครับมาแบบ fully furnished ด้วยนะ โดยที่เราเข้ามาถึงห้องก่อนนะครับ ด้านซ้ายมือเราจะเจอกับตู้เก็บรองเท้ากับตู้อเนกประสงค์นะครับคุณนาย แล้วก็จะมีชั้นวางทีวีตรงนี้ด้วยนะครับผม พอไหมครับเนี่ย
สบายมากๆเลยค่ะ เหลือเฟือจริงๆเลย อย่างนี้นะ ต้องขอเบิกเงินซื้อรองเท้ามาเติมแล้วล่ะค่ะ
จะดีเหรอ
ถัดมานะคะ เรามาชมโซนห้องนอนกันบ้างค่ะ โครงการนะคะจะให้ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลย คุณนายไม่ได้อาศัยอยู่ในตู้เสื้อผ้านี้นะคะ แต่คุณนายต้องการให้คุณผู้ชมเห็นความอลังการของตู้เสื้อผ้าค่ะ ด้านบนนะคะก็จะมีที่เก็บของอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็เอาใส่ของกระจุกกระจิกของเราหรือว่ากระเป๋าเดินทางได้อีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีฐานเตียงขนาด ห้า ฟุตค่ะ พร้อมกับ motion sensor ค่ะ เวลาเราผ่าน motion sensor ตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีแสงไฟนำทางให้เราค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเราอีกด้วยนะคะ
ผมไม่เคยเห็นห้อง ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรที่ไหนให้ครัวมันแน่นขนาดนี้เลยครับ ครัวที่นี่ให้มันแน่นให้มาเต็มจริงๆเลยนะครับ เป็นครัวปิดแยกสัดส่วนชัดเจนด้วยนะ พร้อมกับเครื่องดูดควัน เตาไฟฟ้า แล้วก็ซิงค์ล้างจานนะครับ ที่สำคัญคือการบิ้วชุดครัวเนี่ย บิ้วไปแทบจะสุดระเบียงเลยนะฮะ ทำให้เกิดช่องเก็บของเนี่ยขนาดใหญ่ แล้วก็มีความจุมากมายเลย ทั้งบริเวณด้านบนเอง แล้วก็ใต้เคาน์เตอร์ครัวเองนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนแน่นอนที่ให้คุณได้ขนาดนี้เลยครับ สำหรับห้องน้ำนะครับที่นี่จะให้สุขภัณฑ์ของโคเลอร์อ่างล้างหน้าของคอตโต้นะครับและมาพร้อมกับฉากกั้นอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสุขภัณฑ์นะฮะของโคเลอร์ชุดนี้เนี่ยผมกล้าบอกเลยว่าโครงการกล้าลงทุนมากเลยนะให้สุขภัณฑ์แบบที่ชนิดที่เป็นหน้ายาวด้วยนะครับหน้ายาวเนี่ยทำให้เราสามารถนั่งนะครับทำธุระทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับได้อย่างสบายๆเลย หลายโครงการอาจจะประหยัดในเรื่องตรงนี้นะครับแต่ AssetWise เนี่ยให้มาเต็มแบบนี้เลยนะครับเพื่อความสบายของผู้อยู่อาศัยที่แท้จริงนะ เหลือบไปเห็นอะไรแดงๆอยู่ข้างสุขภัณฑ์นะครับ ตัวนี้จะเป็น Rescue Alarm นะครับ ซึ่งเป็นปุ่มขอความช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ เผื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันในห้องน้ำนะครับ เราก็สามารถกดปุ่มเพื่อขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอกได้ด้วยนะครับผม และที่หน้าห้องน้ำนะครับ เราจะเจอตัวนี้ ตัวนี้คือเทอร์โมสแตทครับผม เป็นตัวที่ช่วยในการควบคุมอุณหภูมิห้องนะครับ โดยจะทำงานร่วมกับพัดลมดูดอากาศนะ เมื่ออุณหภูมิห้องเนี่ยสูงเกินที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะมีการดูดอากาศออกไปทำให้เกิดการถ่ายเทของอากาศนะครับ ช่วยลดอุณหภูมิห้องได้ทำให้ห้องเราเนี่ยไม่อบไม่ร้อนนั่นเองครับ
และที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ AssetWise เลย ก็คือ Bluetooth Sound System นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ โครงการนะครับก็จะให้ Bluetooth Sound System มาทุกห้องเลยนะ คุณนายก็สามารถเล่นเพลงจากมือถือนะครับ จากสมาร์ทโฟนของคุณนายเนี่ยเข้า Bluetooth Sound System ตัวนี้ได้ ลำโพงก็จะมีทั้งห้อง Living แล้วก็โซนที่เป็นห้องนอนด้วยนะครับทำให้เราเพลิดเพลินกับจังหวะเสียงเพลงที่เราชอบได้เลยนะครับผม
ดีจังเลยค่ะ และห้องนี้คุณนายขอนำเสนอค่ะ เป็นห้องแบบ one bed exclusive vertical suite ขนาด ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ
เอาให้สะใจกันไปเลยครับ ห้องนี้มีความสูงจากพื้นถึงฝ้าเพดานถึง สี่จุดสี่ เมตรด้วยกันนะครับ
โอ้โห
โดยห้อง Vertical Suite นะครับจะอยู่บนชั้น ยี่สิบ ถึงชั้น ยี่สิบสี่ ของอาคารครับ ด้านบนๆของอาคารเลยนะ
โอ้นั่นหมายความว่าคุณนายสามารถมองเห็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาแบบสุดลูกหูลูกตาเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ คุณนายสามารถมายืนตรงนี้นะ เพื่อชมวิวโค้งน้ำสุดสวยได้เลยตรงนี้นะครับผม ผ่านกระจกบานใหญ่แทบจะจากพื้นถึงฝ้า สี่จุดสี่ เมตรเลยครับเนี่ย
ว้าว วิวแม่น้ำเจ้าพระยาบวกกับจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดิน อะไรจะโรแมนติกขนาดนี้คะเนี่ย หาไม่ได้อีกแล้วนะคะในย่านนี้อ่ะ
ครับ นี่ใจกลางสุขุมวิทเลยนะเนี่ย
อุ๊ย ชั้นลอยว่าแล้วเราขึ้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะไปดูกันครับ ในส่วนของชั้นลอยนะครับ เราจะจัดเป็นโซนห้องนอนกันครับ
ในส่วนของห้องนอนนะคะ เราก็จะได้ built-in ตู้เสื้อผ้า และก็ฐานเตียงขนาด ห้า ฟุตเหมือนเดิมค่ะ
ตู้เสื้อผ้าก็แข็งแรงพอนะครับ ที่จะแขวนทีวีได้แบบนี้เลยครับผม แถมยังไม่เสียเนื้อที่ด้วยนะ ด้านในก็ยังคงสามารถแขวนเสื้อผ้าได้ลึกไปถึงด้านหลังแบบนี้เลยครับ
และท่านไหนนะคะ อยากทำ built-in โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะแต่งตัวนะคะ สามารถทำได้ตามแบบของโครงการตามนี้ได้เลยค่ะ
โอ้สวยงามมากเลยนะ และใช้ที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยครับ
ค่ะ อุ๊ย ห้องนี้นะคะที่คุณนายกำลังนั่งจิบแชมเปญทานมากะลองอยู่นั้น เป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด ยี่สิบสาม ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันครบครันในราคาสบายกระเป๋าเพียง สอง ล้านต้นๆเองค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจะซื้อไว้พักอาศัยเอง หรือจะซื้อไว้ลงทุนปล่อยเช่าก็ดีนะคะ คุณนายคิดว่าได้ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่าเลยทีเดียวค่ะ
อีกห้องที่น่าสนใจคือห้อง One Bed Plus ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรครับ ห้องนี้ก็จะมีเนื้อที่กว้างขวางทีเดียวเลยนะครับ มีหนึ่งห้องนอนพร้อมห้องอเนกประสงค์ ซึ่งห้องอเนกประสงค์เนี่ยเราก็สามารถประยุกต์ใช้เป็นห้องทำงาน ห้องแต่งตัว หรือใครอยากทำเป็นห้องนอนที่สองก็ยังได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโครงการ ModizSukhumvit ห้าสิบ โครงการคอนโดมิเนียมใจกลางเมือง แต่เห็นวิวสองโค้งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บอกเลยว่าไม่มีโครงการไหนเหมือนที่นี่อีกแล้วครับ
แถมยังเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนถึง สอง จุด นอกจากนี้นะคะ ยังใกล้กับสถานี บี ที เอส อ่อนนุช และโครงการนะคะได้มีการจัด Shuttle Service คอยบริการรับส่งลูกบ้านอีกด้วยค่ะ
ด้วยชื่อ AssetWise นะครับ การันตีความมาเต็มของส่วนกลางแน่นอนเลย ส่วนกลางที่ให้มาก็จะตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของลูกบ้านทำให้ลูกบ้านเนี่ยเพลิดเพลินอยู่ในโครงการได้ไม่รู้จบเลยนะครับ แถมยังมาพร้อมกับเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างพวก Bluetooth Sound System Thermostat หรือ Rescue Alarm ด้วย ซึ่งให้อย่างที่ที่อื่นไม่เคยกล้าให้มาก่อนครับ
แถมด้วยห้องที่ออกแบบมาอย่างสวยงามค่ะ ทั้งห้องแบบเพดานปกติ และห้องเพดานสูง Vertical Suite สี่จุดสี่ เมตร พร้อมด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่จัดเต็ม และการจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวอีกด้วยค่ะ
สำหรับผู้ที่กำลังมองหาที่พักอาศัยใจกลางเมืองย่านสุขุมวิทเพื่อทั้งอยู่อาศัยเองและการลงทุนนะครับ ผมบอกเลยว่าต้องไม่พลาดโครงการนี้นะ ModizSukhumvit ห้าสิบ ครับ โครงการนี้เริ่มต้นเพียงแค่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทต่อตารางเมตรนะครับ ไม่ถึงแสนต่อตารางเมตร ได้ตึกสูงนะครับ วิวสองโค้งน้ำเจ้าพระยา บอกเลยว่าในย่านสุขุมวิทเนี่ยหาทำเลแล้วก็ราคาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
สำนักงานขายนะคะจะอยู่ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบ ค่ะ ห่างจากปากซอยมาเพียง สามร้อย เมตรนะคะ อยู่ทางฝั่งเดียวกับโลตัสเลยค่ะ หรือว่าจะลงทางด่วนสุขุมวิท ห้าสิบ จากนั้นเนี่ยเลี้ยวขวา แล้วก็ชิดซ้ายไว้นะคะ สำนักงานขายจะอยู่ตรงปากซอยย่อยอารีรักษ์เลยค่ะ
ครับผมอยากให้มาเยี่ยมชมสำนักงานขายกันนะ มาดูความว้าวของโครงการกันว่าสวยงามขนาดไหนนะครับผม วันนี้ผมกับคุณนายนะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ต้องติดตามกันที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโดหรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ